ลับมาพบกับดรของจังชาแนลอีกแล้วนะคะของของจังเดชจิชกาเดช今日はว่าที่ไหนคะคือว่าที่ฮอกไกโดเกชิยากิฮอกไกโดเกชิยากิร้านอาหารนะคะวันนี้เราอยู่ที่ฮอกไกโดเกชิยากิกินกินไปเยอะแล้วแหละทักซังทะเบม มีโปรโมชั่นออสเตอร์ด้วยนะคะเหลือ <c oughs> อันละ49บาทจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะเป็นเป็นออสเตอร์มาจากญี่ปุ่นเลยอร่อยมากแต่วันนี้ที่เราจะมารีวิวนะคะคือตัวนี้เน่ลาเมเน่โซดาเป็นแบบโซดารสหวานหวาน,ว,นวิธีการเปิดขวดอะไรก็เดี๋ยวออกไปดูกันนะคะ เออมันแบบเหมือนเล่นของเล่นเลยอย่นะ,ะออน่ากัดพโนช่เด็ดเน้น,นคุณต้องกินทุกท่ว่าสเพื่อนสวยทำให้สก,กัดเ่นเลยโอ้โอ้โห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 โอ้กหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ็โหโอ้โหโอ้โอ้โหโอ้โหนอ้อ้โหโอ้โ้โหโอ้โนเอ้โเนี้อ้โอ้อ้โอ้แหอ้วก้โหโอ้จหโ้โหอ้โหโอ้โห้กกวหอ้โเโอ้โหโอ้โหอ้โหโอห้ด้ห้อ พอเรากดลงไปลูกแก้วตกลงมาก็สามารถกินน้ําในขวดได้กินโซดาจากในขวดได้ไปดูกันนะคะนี่มิเตเนีมิเต่นี่นิ๊ริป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 ิ๊